แล้วสุดท้ายปูตินใส่ร้ายเสร็จกลายเป็นว่าเบลารุสก็รู้สึกว่าไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่นะกับการกระทำของปูตินอ่ะก็เลยออกมาโต้แย้งปูตินออกมาตบหน้าเออไม่ได้ตบหน้าไม่ตบหน้าก็คือพูดเฉยๆแหละเออแต่ภาษาศัพท์เขาจะเรียกตบตบหน้าอ่าแนวๆว่าเตือนอะตบหน้าให้แบบตื่นหน่อยอ่ะความจริงอยู่ตรงนี้อะไรแบบนั้นเบลารุสก็ออกมาบอกเลยว่าไม่ใช่ที่รัสเซียพูดอะผิดเขาไม่ได้จะหนีเข้ายูเครนเขาอาจจะหนีเข้ามาเบลารุสอ่ะแล้วสุดท้ายเบลารุสไม่ให้เข้าเบลารุสเนี่ยปิดด่านพวกนี้ก็เลยหนีไปที่ยูเครนแทนเดิมทีอยากจะเข้ามาเบลารุสเนี่ยแหละซึ่งมันก็แปลกมากว่าทำไมเบลารุสถึงอธิบายหักล้างปูติน ทางที่โอเคมันเป็นความจริงแหละแต่ทำไมเขาถึงกล้าหักล้างปูตินเพราะเราดูภาพลักษณ์ปกติเบลารุสก็ดูเหมือนว่าเป็นลูกน้องอ่ะเป็นเด็กๆของปูตินเป็นเด็กของรัสเซียพูดคำไหนคำนั้นเป็นแบบนี้มาตลอดปูตินรัสเซียเนี่ยขอใช้เบลารุสเป็นฐานที่มั่นไว้ยิงไว้บุกยูเครนเขายอม ทั้งที่มันเสี่ยงมาก ยกตัวอย่างเช่นพม่าอยู่ๆจะบุกลาวอ่ะแล้วบอกว่าขอใช้พื้นที่ไทยอ่ะบุกตรงนี้ง่ายกว่าไทยจะยอมไหม ไม่ได้เรามีเอกราชเราก็ต้องระวังว่าเดี๋ยวจะไปพัวพันกับเขาเขามีปัญหาก็ทะเลาะกันไป เนี่ยแหละจะเป็นอะไรแบบนี้แต่คือเบลารุสยอมเนี่ยแหละมันก็เลยแปลกว่าเอออยู่ๆเบลารุสก็มาหักล้างให้หรือว่าถ้าเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บจอยๆพวกนี้หักล้างได้ เพราะมันเป็นความจริงอ่ะบางทีคนเราก็เห็นความจริงแล้วทนไม่ได้ว่าเฮ้ยคุณไปใส่ร้ายเขาแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ ก็เลยออกมาหักล้างให้ว่าไม่จริงก็ได้เพราะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่แบบสงครามกันแล้วไม่เข้าข้างรัสเซียไม่ใช่สงครามเข้าข้างแหละแต่การใส่ร้ายเล็กๆน้อยๆก็อาจจะช่วย ก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้ซึ่งสุดท้ายปูตินถึงได้ยอมออกมาพูดว่านี่คือผลงานของกลุ่มก่อการร้ายมุสลิมแต่ปูตินต่อท้ายด้วยว่า แล้วใครล่ะใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังอ่ะก็ต้องนาซีไงก็ต้องเป็นยูเครนอะไรแบบนั้นก็คือยังไม่จบกับยูเครนยังคงจะยืนยันว่านี่คือผลงานเบื้องหลังยูเครนอยู่เบื้องหลัง ถ้ายูเครนไม่ได้ทำก็คือขอใส่ให้ยูเครนเป็นเบื้องหลังไปเลยเนี่ยแหละมันจะโยงกลับไปสองเหตุผลที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าทำไมเขาต้องใส่ร้ายยูเครนมีแต่เป็นผลดีกับปูตินเองทั้งที่หาความจริงไม่ยากจี้ถามไอ้คุณจับไปได้ละแปดคนไปจี้ถามแต่ละคนว่าใครส่งคุณมานัดเจอกันที่ไหนคุณมาจากไหนถามกันง่ายๆเดี๋ยวเขาก็จะตอบคุณว่าเขาเป็นใครใครจ้างมา แต่ผมกลัวนะกลัวว่ารัสเซียจะเล่นไม้นี้ไม้ที่แบบว่าให้พูดโกหก ให้สื่อมาสัมภาษณ์แล้วก็ให้พูดโกหกว่าเนี่ยยูเครนเป็นคนจ้างมาน่ากลัวมากถ้าทำแบบนี้นี่คือคบไม่ได้เลยอะคนแบบนี้คืออันตรายผมกลัวจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่มีมันก็โอเคแล้วที่สำคัญเนี่ยข่าวกรองสหรัฐก็ยืนยันแล้วหน่วยข่าวกรองสหรัฐยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยยูเครนไม่เกี่ยวจริงๆ ไอซิส เค เนี่ยเป็นคนเริ่มแผนการนี้เองอย่างโดดเดี่ยว ไม่เกี่ยวกับยูเครน และเรื่องนี้จริงๆมันป้องกันได้นะ มันไม่ให้เกิดได้เลยง่ายมากก็คือรัสเซียแค่เชื่อฟังสหรัฐเพราะเรื่องนี้สหรัฐเตือนตั้งแต่แรกข่าวกรองสหรัฐแม่นยำมาก ข่าวกรองสหรัฐก็บอกรัสเซียตั้งแต่สองอาทิตย์ก่อนที่จะเกิดเหตุนะตั้งแต่ต้นเดือนนะประมาณวันที่เจ็ดมีนาคมสหรัฐประกาศแล้วว่า ให้ระวังตัวระวังการรวมตัวระวังในที่แบบคนหนาแน่นอ่ะให้อย่าอยู่ที่คนหนาแน่นเพราะกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยมันเล็งที่ไหนคนเยอะมันจะต้องการคนนั้นมันต้องการให้คนเสียเยอะมันก็จะมองว่าตัวเองคุ้มทุนอ่ะ เนี่ยแหละถึงได้ให้หลีกเลี่ยง นี่คือข้อความที่สหรัฐเคยประกาศแล้ว บอกให้ทุกคนแนะนำให้พลเมืองสหรัฐเพราะอันนี้สถานทูตสหรัฐสถานทูตสหรัฐเคยประกาศแล้วว่า ให้ทุกคนเนี่ยงดเว้นการรวมตัวกันหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า เขามีเวลาของเขานะ ประกาศวันที่ เจ็ด สี่สิบแปด ชั่วโมงแปลว่าวันที่ เก้า ตั้งแต่วันที่ เก้า เป็นต้นไปคุณไม่ควรรวมตัวกันแล้ว ไม่งั้นจะเกิดเหตุแบบนี้ ซึ่งจริงๆมันอาจจะเกิดวันที่ เก้า วันที่ สิบ ก็ได้ ไม่แน่ แต่พอสหรัฐประกาศ มันก็ต้องระวังตัวว่าสหรัฐรู้หรือเปล่า สุดท้ายก็เลยเลื่อน อาจจะมาจากแบบนี้แหละเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนมองว่าเอออาจจะไม่ได้เกิดขึ้น คือบางครั้งสหรัฐประกาศแล้ว มันคือเรื่องจริง แต่พอประกาศเนี่ยพอเราพูดแล้วมันก็ไม่ทำกลายเป็นเหมือนข่าวกรองสหรัฐผิด แต่ไม่ใช่ ข่าวกรองเขาแม่นมาก พอพูดออกมาเสร็จ นี่ไง สุดท้ายก็เลื่อนแล้วก็ทำจริงๆ อันนี้คือการทำจริงๆ จนมันยืนยันได้ว่าโอเคสหรัฐก็เตือนรัสเซียแล้ว คุณไม่ฟัง ปูตินก็มองว่าเหมือนเป็นโฆษณาชวนเชื่อสหรัฐเหมือนจะพยายามมาปั่นหัวคนรัสเซีย ให้คนรัสเซียเนี่ยหวาดกลัวเราจะได้อาจจะไม่โอเคกับปูตินหวาดกลัวปูตินเหมือนปูตินเป็นคนพาสงครามอะไรแบบนั้น นี่ไงตรงนี้ชัดมาก ข้อมูลตรงนี้ยังอยู่นะ สถานทูตสหรัฐประกาศทิ้งไว้อยู่ สุดท้ายพอเกิดเหตุสถานทูตสหรัฐก็แสดงความเสียใจนั่นแหละ เขาก็ไม่ได้ไปตอกย้ำอะไรนะ แต่เขาเคยประกาศแล้ว แค่ให้ดูว่าประกาศไปแล้ว อ๋อ แล้วนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าปูตินอ่ะไม่ยอมรับสักทีว่าเป็น ไอซิส เค เพราะปูตินจะผิดเลย ถ้าปูตินยอมรับเป็น ไอซิส เค แปลว่านี่ไงสหรัฐเตือนคุณอ่ะคุณไม่ฟัง แต่พอถ้าปูตินโยงไปว่าสหรัฐอยู่เบื้องหลัง สหรัฐมันเตือนเพราะมันอยู่เบื้องหลัง มันนู่นมันนี่อย่างเงี้ย มันก็จะปกติ ยูเครนไปบุกมันก็ปกติ มันก็จะมองว่าเออ มันไม่ได้แย่เท่าที่แบบ ไอซิสมาบุกคุณสหรัฐเตือนคุณคุณไม่ฟังคุณก็โดน แต่ถ้าเป็นแบบสหรัฐเตือนคุณ แต่สุดท้ายสหรัฐก็เล่นคุณหรือยูเครนเล่นคุณเห็นไหมมันก็จะไม่แปลก นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ว่าทำไมปูตินถึงยังไม่ยอมรับสักทีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่เกี่ยวกับยูเครน ก็เขาก็ต้องทำเพื่อตัวเขาเองอะทำเพื่อคะแนนนิยมเขาความเชื่อมั่นเขา ต่อมาก็คือเรื่องของว่า ไอซิส เค เนี่ยคือใคร จริงๆ ไอซิส เค ก็คือ ISIS นั่นแหละ แต่เขาอาจจะเรียกว่า ไอ เอส บางคนจะเรียก ไอ เอส บางคนเรียก ISIS บางคนเรียก ไอซิล แต่นี้ต่างประเทศทางการจะเรียก ไอซิล ไอ เอส ไอ แอล นั่นแหละ แต่เรียก ISIS ก็ไม่ผิดนะ Islamic State of Iraq and Syria พอเป็น ไอ แอล Islamic State of Iraq and Levant อะไรแบบนั้นก็คือพื้นที่โดยรอบ ถ้าเป็น Levant เนี่ยมันจะแบบกว้างคุมพื้นที่เยอะกว่า แต่ถ้าเป็นซีเรียมันก็จะแค่ซีเรีย แต่กลุ่มนี้มันขยายไปเยอะ ก็เลยเรียกในพื้นที่ที่กว้างขึ้น ซึ่ง ไอซิส เค เนี่ยภักดีต่อ ISIS แต่ ISIS เองเนี่ยสาขาเยอะมาก รวมๆแล้วเห็นว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบ สาขาได้นะ มากกว่า ยี่สิบ ด้วย เยอะมาก อย่างเช่นแบบ ISIS สาขาแอฟริกาตะวันตก แอฟริกากลาง สาขาลิเบีย สาขาโซมาเลีย สาขาแอลจีเรีย สาขาเยเมน อย่างในอาเซียนเนี่ยก็มีสาขาฟิลิปปินส์ เยอะ สาขาก็เยอะ ที่ผมเล่ามาเป็นแค่ส่วนเดียวนะ ส่วนเล็กๆน้อยๆ จริงๆไล่ลงมาอีกเยอะ รวมถึงอันนี้แหละที่ไปถล่มรัสเซียเนี่ยก็คือ ไอซิส เค คอลซอน คอลซอนก็คือภูมิภาคหนึ่งแหละที่เป็นพื้นที่ของเขา มันจะคาบเกี่ยวกันหลายประเทศโดยประมาณ หกถึงเจ็ด ประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่สถานสถานนะประเทศที่ชื่อสถานสถานทั้งหลายเนี่ย อุซเบกิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน อัฟกานิสถาน ปากีสถาน รวมถึงอิหร่านด้วย ซึ่งพวกนี้เนี่ยแหละครองอยู่ตรงนี้หลายประเทศที่แบบเป็นสถานสถานเนี่ยติดกับรัสเซียเยอะหลายประเทศ ซึ่งเนี่ยแหละกลุ่มนี้ก็มาจากหนึ่งในเหล่าประเทศสถานเหล่านี้แหละ เห็นว่าน่าจะทาจิกิสถานหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนว่าเป็นคนทาจิกิสถาน แล้วก็อย่างที่ผมเคยเล่าว่าก่อการร้ายเนี่ยจริงๆไม่ใช่ว่าทุกก่อการร้ายจะเป็นเพื่อนกัน ส่วนใหญ่คือไม่ได้ซี้กันถ้าไม่ใช่สาขาย่อย ไม่เหมือน ไอซิส เค ที่มาจาก ไอซิส มี ไอซิส แอฟริกานู่นนี่นั่น ไม่ใช่ ก่อการร้ายอย่างตาลีบัน อย่างฮามาส อย่างเฮสบอลเลาะห์เนี่ย พวกนี้ก็ไม่ได้เป็นพวกเดียวกัน ถึงเวลาถ้าห้ามหันกันได้เขาก็ห้ามหันกันเอง เหมือนอย่างกรณีปาเลสไตน์เนี่ย เป็นยังไงล่ะ สุดท้ายปาเลสไตน์เป็นสองปาเลสไตน์ ทั้งที่คุณแทนที่จะรวมเป็นประเทศเดียวกันไม่ คุณแยกกันเอง กลายเป็นปาเลสไตน์ที่เป็นเวสต์แบงก์กับปาเลสไตน์ที่เป็นกาซา เห็นไหมเขาก็ทำเพื่ออะไรทำเพื่อแยกอำนาจกันเอง แต่จุดสำคัญความสามัคคีของเขาก็คือเมื่อมีคนข้างนอกเข้ามาเนี่ย เขาจะรวมตัวกันจัดการคนข้างนอก ถามว่าพอเขารักกันหรือเปล่า ไม่อยากให้คนข้างนอกมายุ่งหรือเปล่า จริงๆหลักๆเนี่ยที่เขากังวลก็คือว่าถ้าคนข้างนอกสามารถเข้ามาชนะได้จบนะ เห็นไหมส่วนใหญ่แต่ละประเทศที่อยู่นอกตะวันออกกลาง นอกจากตะวันออกกลางส่วนใหญ่เขาสามารถคุมประเทศได้ดีมาก ก่อการร้ายเกิดขึ้นยาก แล้วก็ไม่สามารถแบบยึดครองพื้นที่เต็มที่ก็เหมือนลักลอบอ่ะ เป็นแบบแก๊งกองโจรน่ะมาแล้วก็ถล่มแล้วก็หนีอย่างเงี้ย แต่ไม่สามารถยึดครองเป็นหลักเป็นแหล่งได้ กลุ่มเหล่านี้ก็กลัวแบบนี้ไง ถ้าแบบทางการหรือมีใครฝรั่งเนี่ยมาจัดการแล้วปราบหมด สุดท้ายสามารถตั้งรัฐบาลได้ พวกนี้ก็จะผุดเกิดไม่ได้ พวกนี้เนี่ยเขาถึงต้องช่วยกันในการจัดคนนอกก่อน แล้วสุดท้ายพอคนนอกไปแล้วแพ้แล้ว เขาก็สู้กันเองต่อ เพราะไอ้การที่เขาสู้กันเองมันง่าย มันยึดอำนาจกันง่าย มันจะไม่มีแบบเด็ดขาดอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเป็นภายนอกเข้ามาเขาก็กังวล ก็เลยเนี่ยแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำไมถึงก่อการร้ายบางทีมันดูแบบช่วยกันบางทีไม่ช่วยกัน เช่นเดียวกับกลุ่ม ไอซิส เค ก็ไม่ได้ถูกกับตาลีบัน ในอัฟกานิสถานเขาก็สู้กัน ตาลีบันกับ ไอซิส เค ก็ปะทะกันเช่นกัน ไม่ได้รักกันเลย แล้ว ไอซิส เค เนี่ยเริ่มมากลางเริ่มมาทำอำนาจเยอะเนี่ยก็คือตอนที่หลังจากสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานแล้ว ก่อนหน้านี้สหรัฐครองมันยังเงียบๆดูนิ่งๆเหมือนตาลีบันเห็นไหมนิ่งๆหลบๆซ่อนๆสุดท้ายสหรัฐออกโอ้โหโหดกันยึดทั้งประเทศเพราะฉะนั้นถ้าใครมาบอกคุณว่าสหรัฐไปที่ไหนมีความขัดแย้งที่นั่นเอาอันนี้ให้เขาดูฮะ ว่าไม่ใช่สหรัฐออกจากที่ไหนต่างหากที่นั่นปัญหาเยอะเนี่ย ไอซิส เค ไปเล่นงานรัสเซียได้เพราะเขาเริ่มแข็งแรงแล้ว พอสหรัฐออกไปแล้วไม่มีใครปราบเนี่ยก็เริ่มโหดมากขึ้น ก็ต้องให้รัสเซียไปปราบแต่ตอนนี้รัสเซียกำลังลำบากกับยูเครน แล้วรัสเซียไปจัดการอะไรใครได้รัสเซียก็กำลังอ่อนแอเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มไอซิสไม่ได้ถูกกับรัสเซียเลย แล้วก็จ้องหาโอกาสจ้องเล่นรัสเซียซึ่งนี่แหละปกติไม่ได้มีโอกาสง่ายๆแบบนี้นี่คือโอกาสสำคัญมาก มันจะย้อนกลับไปตอนแรกที่ผมบอกว่านี่คือความผิดพลาดรัสเซียเพราะรัสเซียก็เลยทำให้กลุ่มนี้เข้ามาเพราะอะไรเพราะว่ารัสเซียผ่อนคลายมาตรการเพราะรัสเซียมีปัญหากับยูเครนพอมีปัญหากับยูเครนเสร็จเกณฑ์คนไปรบรัสเซียก็จะมีการเกณฑ์ทหารพอเกณฑ์ไปแล้วก็เสียชีวิตไปเยอะมากณตอนนี้เนี่ยข้อมูลยูเครนก็คือจัดการทหารรัสเซียได้มากกว่า สี่แสน นายแล้ว สี่แสน กองทัพยูเครนมีราวๆแค่ สองแสน นายแต่จัดการรัสเซียได้ สี่แสน แล้ว ส่วนยูเครนเสียไปหลักหมื่นเห็นว่าเสียชีวิตนะหลัก สองสามหมื่นประมาณนั้นเจ็บปวดมากรัสเซียเสียเยอะมากไม่พอพอบังคับเกณฑ์ทหารเสร็จคนก็หนีไงคนรัสเซียหนีมาไทยบ้างหนีไปตุรกีบ้างหนีไปจอร์เจียบ้างหนีไปยุโรปบ้างเล็กน้อยต้องต่อเครื่องนะเพราะรัสเซียบินเข้ายุโรปไม่ได้โดนแบนก็เลยแบบต่อเครื่องจากตุรกีนู่นนี่นั่นหนีไปเยอะเจ็บปวดเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็ต้องขาดแคลนแรงงาน ขาดแคลนทหารก็ต้องยิ่งบังคับไปเกณฑ์ไปเกณฑ์แรงงานก็ขาดแคลนทีนี้ใครจะทำงานก็นี่ไงฮะเปิดโอกาสให้แบบประเทศรอบข้างเราสถานสถานทั้งหลายเนี่ยเข้าได้ก็คือมีการเปิดให้ฟรีวีซ่าเก้าสิบวันหลายคนเนี่ยก็คือเลยเก้าสิบวันแล้วยังอยู่ต่อแล้วก็ไม่ได้เคร่งอะไรมากเพราะว่าต้องง้อเขาไงปูตินรัสเซียต้องง้อประเทศอื่นต้องง้อแรงงานเขาเข้าไปเขาหาตังค์แต่ต้องขอบคุณเขามากเขามาหาตังค์กับเราก็จริงแต่เขาเป็นแรงงานให้เราให้เศรษฐกิจเราพัฒนาต่อได้ เนี่ยแหละ ถึงต้องง้อสุดท้ายตรงนี้แหละที่กลายเป็นช่องโหว่สำคัญมากให้กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยเข้ามาได้ง่ายแล้วถ้าถามว่าทำไมกลุ่มก่อการร้ายนี้ถึงไม่ชอบรัสเซียเหตุผลอะไรทั้งที่ตัวเขาเองก็ไม่ชอบสหรัฐเขาควรจะคบรัสเซียเพื่อไปต่อต้านสหรัฐดีไหมจริงๆไม่ใช่เพราะรัสเซียก็เคยเล่นงานเขามาก่อนเหมือนสหรัฐก็เคยจัดการกลุ่มก่อการร้ายมาก่อน ในอดีตก็คือไอซิสก็โดนปราบหนักมากรัสเซียถึงขั้นเอามาโม้อวดว่าเนี่ยฉันจัดการไอซิสได้มากกว่าสหรัฐอีกอะไรแบบนั้นเพราะว่าใช้ระเบิดเข้าไปถล่มเยอะมากนั่นคือช่วงที่โดนปราบแต่ไอ้ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เขาโกรธมากก็คือเรื่องของการสนับสนุนรัฐบาลซีเรียบาชาอัลอาซาด บาชาอัลอาซาดก็คือเป็นประธานาธิบดีซีเรียที่โดนเกลียดกันทั่วโลกทั่วโลกคือไม่อยากคบเลยยกเว้นรัสเซียกับจีน อาจจะเป็นเกาหลีเหนือด้วยเออรวมๆกันอิหร่านด้วยอะหลักๆไม่กี่ประเทศ ซึ่งหลักๆรัสเซียกับจีนก็คือถ้าผลประโยชน์ลงตัวเนี่ยก็จบไม่ต้องมีเหตุผลอะไรคุณกับฉันเนี่ยผลประโยชน์ลงตัวก็จบเหมือนที่ผมเคยเปรียบเทียบว่าเหมือนสองครอบครัวทั้งที่นี่คือระดับชาติที่คุณต้องเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนรวมแต่ไม่ คุณได้อำนาจแบบไม่ต้องเลือกตั้งไม่มีใครเลือกตั้งอำนาจตัวเองได้แล้วก็เนี่ยผลประโยชน์สองครอบครัว รวยก็คือรวยด้วยกันสองคนพอประชาชนช่างหัวมันซึ่งเนี่ยแหละไอซิสก็ไม่พอใจมากที่ไปสนับสนุนอัลอาซาดสหรัฐก็ไม่ชอบอัลอาซาดเหมือนกันยุโรปก็ไม่ชอบอัลอาซาดเพราะเผด็จการเห็นไหมอันนี้ก็คือมุมมองที่สหรัฐกับไอซิสเห็นเหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่าเขาเห็นเหมือนกันต้องเป็นพวกเดียวกันสหรัฐกับยุโรปเนี่ยไม่ชอบทั้งนั้นใครก็ตามที่เผด็จการที่ไปยึดอำนาจที่ทำร้ายประชาชนเนี่ยใช้อาวุธใช้สารพิษเนี่ยเขาเกลียดหมดสหรัฐกับยุโรปไม่ชอบมากเพราะมันเผด็จการอ่ะมันเหมือนละเมิดสิทธิมนุษยชนอันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างนะคำว่าสิทธิมนุษยชนมันจริงๆมันมีการตีความออกมาแล้วว่ากระทำแบบนี้ไม่ถูก ใครทำแบบนี้ไม่ชอบทั้งนั้นซึ่งถ้าย้อนไปตั้งแต่แรกอัลอาซาดเนี่ยในช่วงแรกที่เพิ่งมาดำรงตำแหน่งใหม่ๆเนี่ย ยุโรปกับสหรัฐตั้งความหวังมากว่าคนคนนี้แหละจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศอาจจะมาทำให้แบบไม่มีเผด็จการจะเป็นความคิดแบบสมัยใหม่ดีขึ้นอ่ะ สรุปไม่ใช่เหตุมันก็คือเริ่มเกิดเมื่ออาหรับสปริง นะก็คือในตะวันออกกลางเนี่ยที่ทุกวันนี้เละเทะเพราะเริ่มมาจากอาหรับสปริง ถามว่าอาหรับสปริงก็เริ่มมาจากใครก็มาจากเผด็จการนั่นแหละเผด็จการครองอำนาจไม่รู้จบยึดอำนาจแบบ สิบยี่สิบ ปีต่อเนื่องไม่มีการเลือกตั้งทุจริตคอร์รัปชันโกงกินประเทศเนี่ยพวกนี้ประชาชนไม่พอใจก็เลยลุกฮือสงครามตะวันออกกลางคือเนี่ยแหละเริ่มจากตรงนี้ที่หนักๆนะทุกวันนี้มีก่อการร้ายเยอะขนาดนี้เพราะตรงนั้น ก่อการร้ายส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากประชาชนที่ไม่เห็นด้วยนั่นแหละ แต่ไปไปมาๆสุดท้ายมันกลายเป็นธุรกิจไปแล้วไง แต่ช่วงนั้นช่วงแรกอาจจะไม่พอใจรัฐบาลจริงๆ แล้วรัฐบาลก็ไม่ยอมปราบประชาชนอย่างหนักนะ แทนที่จะแบบเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยฉันก็ลง ไม่ อยู่ต่อใช้กำลังปราบเล่นหนักใช้สารพิษอ่ะที่ยุโรปกับสหรัฐไม่พอใจเพราะเนี่ยแหละเอาอาซาดใช้สารพิษ แต่ตัวเขาเองไม่ยอมรับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าคว่ำบาตรหนักมาก ทุกวันนี้ซีเรียก็ลำบาก อิหร่านก็เหมือนกันที่โดนคว่ำบาตรก็เหมือนกันลำบาก แต่ก็อาจจะอยู่รอดได้เพราะว่าจีนกับรัสเซียที่คอยช่วย คอยแบบช่วยเหลือเบื้องหลังรัสเซียก็อาจจะหนักกว่าช่วยเยอะกว่าเพราะมันใกล้กับรัสเซียมากกว่า รัสเซียก็จะช่วยเยอะ ก็เนี่ยแหละที่อยู่ได้เพราะจีนกับรัสเซีย ทั้งที่เล่นประชาชนนะเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้นกำเนิดทำไมถึงสหรัฐกับยุโรปถึงไม่ชอบ แล้วทำไมไอซิสถึงไม่ชอบก็ไอซิสก็คือมาจาก ประชาชนเนี่ยแหละตั้งแต่แรก แต่ทุกวันนี้มันก็กลายเป็นธุรกิจไปแล้วแหละ แล้วอัลอาซาดเนี่ยสืบตำแหน่งมาจากพ่อนะ พ่อเนี่ยก็คือครองอำนาจในซีเรียเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบ ปี พอมาอัลอาซาดอีกอัลอาซาดนี่ก็น่าจะ สิบถึงยี่สิบ ปีประมาณนี้เหมือนกัน แต่ละคนเห็นไหมฮะซีเรียครองมาเป็น สิบยี่สิบ ปี ปูตินเหมือนกัน สิบยี่สิบ ปี แล้วดูสภาพประเทศเป็นยังไงมันไม่ได้เสรี แล้วก็สนับสนุนกันเองก็แค่นี้ อ๋ออัลอาซาดเนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน เป๊ะๆ มาถึงตอนนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะครองอำนาจมา ยี่สิบสี่ ปีต่อเนื่อง ไม่มีคู่แข่งเลย อันดับหนึ่งตลอดกาลจนกระทั่งตายอ่ะสหรัฐก็พยายามจะเอาคนนี้ลงนั่นแหละ เพราะมันเผด็จการอ่ะ แล้วก็คุมแบบนี้ประชาชนคุณจะอยู่ยังไงคุณเอาแต่ตัวเองเป็นหลัก ไม่ได้ เหมือนตอนอัฟกานิสถานเห็นไหมสหรัฐเข้าไปช่วยเข้าไปปราบเสร็จ คนอัฟกันอยู่ดีกินสบาย เสรีภาพดีขึ้นเยอะ สหรัฐออกจากอัฟกันลำบากเลย หลายคนอยากจะเกาะเครื่องบินสหรัฐไปด้วย สุดท้ายเขาก็รู้อะไรดีอะไรไม่ดี สหรัฐก็จะช่วยเหลือประชาชน สหรัฐไม่ได้เข้าหาผู้มีอำนาจ เพราะถ้าคุณเข้าหาคนมีอำนาจยังไงคุณก็มีแต่ได้กับได้ สหรัฐจะไม่ได้บริหารประเทศแบบธุรกิจครอบครัว โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือศึกอีกด้านของรัสเซียที่เจอศึกใหม่ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเจออะไรอีกไหม เพราะว่ารัสเซียก็ต้องพึ่งพาคนกลุ่มนี้ คนเหล่านี้เราจะกั้นกันยังไงอะถ้าคนกลุ่มนี้ไม่เข้ามาก็ขาดแรงงานอีก ก็ต้องรอดูว่ารัสเซียจะเจอสถานการณ์อะไรต่อไป รัสเซียเองก็เจ็บปวด ไม่ใช่ว่ารัสเซียสู้กับยูเครนแล้วยูเครนยังคงยึดคืนได้ไม่หมดแล้วอาจยูเครนจะอ่อนแอรัสเซียจะแข็งไม่ใช่ รัสเซียภายในเจ็บปวดมาก ตอนนี้เงินรัสเซียก็เฟ้อขึ้นอีกแล้ว ค่าเงินรัสเซียก็อ่อนค่าขึ้น ช่วงแรกผมเคยบอกแล้ว ที่รัสเซียพยายามดึงค่าเงินลงอ่ะสุดท้ายมันจะค่อยๆขึ้นมาเอง ตอนนี้ขึ้นมาเยอะนะ เทียบกับดอลลาร์นะจะเห็นว่าขึ้นมาเยอะแล้ว จากตอนที่แข็งค่าสุดโอ้โหเยอะมาก เพราะว่ารัสเซียเองก็ลำบากเหมือนกัน แล้วสู้กับยูเครนก็ไม่จบนะ เดี๋ยวไว้จะมาเล่ากันต่อว่ามีความคืบหน้ายังไง โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ส่วนท่านใดสนใจจะดูย้อนไปคลิปเก่าเกี่ยวกับยูเครนกับรัสเซียเป็นยังไง ความคืบหน้าเป็นยังไง ก็เข้าไปย้อนดูได้ตาม end screen นี้